สวัสดีครับวันนี้ร้านเก่งรุ่งเรืองการเกษตรนะครับ เราก็ได้มาเยี่ยมเยียนสวนมะระนะครับมะระจีนของลูกค้านะครับ วันนี้เราจะมาดูกันนะครับ ว่ามันเป็นโรคอะไรบ้างนะครับ เราจะเห็นเหลืองๆขึ้นไปจากข้างบนนี้นะครับ บางทีเราฉีดยาเข้าไปเนี่ย เราก็คิดว่าเป็นเชื้อราอย่างเดียวนะครับ ปรากฏว่ามาดูที่สวนนะครับ มันไม่ได้เชื้อราอย่างเดียวนะครับ เริ่มต้นมาดูนะครับ ตัวนี้ เห็นไหมใบไหม้แถบๆตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่โรคอันนี้นะครับเขาเรียก โรค นี่นะครับใบไหม้แบคทีเรียนะครับ อันนี้เกิดจากแบคทีเรียนะครับ เห็นไหมใบไหม้แบคทีเรียนะครับ มันก็จะทำให้เหลืองแล้วก็ไหม้ลงไปนะครับ ตัวนี้เนี่ยเกิดจากแบคทีเรียนะครับเราจะต้องฉีดแบคทีเรียด้วย ส่วนอีกโรคนึงนะครับ เห็นไหมเป็นจุดๆนะครับ อันนี้จะไม่ไหม้เป็นแถบนะครับ เป็นจุดๆกลมๆเล็กๆนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าใบจุด แต่ว่ามีลักษณะเป็นวงเนี่ย เห็นไหมครับ เป็นวงๆเนี่ยเขาเรียกเกิดจากเชื้อรานะครับ ดังนั้นเนี่ยสวนนี้เนี่ยเห็นเหลืองๆเนี่ยมีเกิดจาก2โรคนะครับ ดังนั้นเราจะฉีดเชื้อราอย่างเดียวไม่ได้ เราจะต้องใช้เชื้อแบคทีเรียร่วมด้วยกับยาเชื้อรานะครับ บางทีถ้าเป็นช่วงสภาวะอากาศที่เขา ระบาดรุนแรงอาจจะต้องฉีดซ้ำนะครับ วันเว้นวันหรือ2วันครั้งนะครับ อันนี้คือใบไหม้แบคทีเรียเห็นไหมครับ ไอ้ตัวนี้คือจุดนะครับ เห็นไหม ดังนั้นเนี่ย เวลาเรามาดูสวนเราก็จะสามารถแบ่งแยกได้ว่ามันคือเชื้อราคือแบคทีเรียหรือคือไวรัส เราก็จะได้จัดยาให้ถูกนะครับ ก็เกษตรกรท่านใดนะครับ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับการ ปลูกพืชเป็นโรคอะไรนะครับ สามารถส่งรูปมาดูได้นะครับ เรายินดีให้ฟรีบริการฟรีนะครับ แล้วก็ดูสวนถึงที่นะครับ วันนี้ร้านเก่งรุ่งเรืองการเกษตรขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ